ผมได้มองผลของความรักและความอารมณ์ขันของพ่อผม และเห็นว่ามันเปลี่ยนโลกของผมไปขนาดไหน ผมก็เลยคิดว่านี่แหละสิ่งที่ผมจะทำ สิ่งนี้แหละคุ้มค่ากับเวลาของผม เมื่อตอนที่ผมอายุ 28 หลังจากที่เป็นตลกมืออาชีพไปแล้ว ผมก็ได้บรรลุบางอย่างในคืนหนึ่งที่ LA เหตุผลของชีวิตผม คือการที่จะปลดปล่อยผู้คนออกจากความกังวล เหมือนที่พ่อของผมเคยทำ ผมได้ทำบางสิ่ง ที่ทำให้ผู้คนแสดงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเขามาให้ผมไม่ว่าจะไปที่ไหน คุณจะรับใช้โลกนี้ยังไง พวกเขาต้องการอะไร ที่ความสามารถของคุณทำให้ได้
คนที่อยู่ติดถนนเขาก็จะมีตังค์หน่อยนะครับมีร้านค้ามีอะไรก็ยังเชิงไม่อดเท่าไหร่
สิ่งที่คุณต้องคิดก็แค่นี้ ผมบอกให้คุณฟังได้จากประสบการณ์ว่าสิ่งที่คุณทำให้คนอื่น
ดูภายใน
นั่นคือสิ่งที่มีค่ามากๆ เพราะในที่สุดแล้ว พวกเราไม่ใช่ตัวตนที่เราสร้างขึ้น เราไม่ใช่ภาพในหนังที่คุณเห็น
ถามว่าชั่วโมงนี้ไม่มีใครเหนือใครเท่าไหร่
พวกเราคือแสงที่ส่องออกมา ที่เหลือก็เป็นแค่ควันและกระจกทำให้ไขว้เขวแต่ไม่ได้จับใจอย่างแท้จริง สิ่งเล็กๆที่พวกเราตามหากันอยู่ มันจะอยู่เหนือบุคลิกภาพของคุณ อยู่เหนือความเข้าใจของคนอื่นๆ เหนือการแต่งเติมและปลอมแปลง แม้กระทั่งอยู่เหนือตัวของมันเอง คุณเข้ามาร่วมเกมได้ ต่อสู้ในสงคราม เล่นยังไงก็ได้ที่คุณต้องการ แต่ว่าการที่จะตามหาสิ่งนั้นคุณจำเป็นต้องทิ้งกรอบของคุณ
ถ้าที่บ้าน มีคนเยอะก็เป็นสองถุงก็ได้ครับถ้าที่บ้านคนเยอะ
ถ้าคุณได้การยอมรับ คุณจะอยู่ยงคงกระพันบนโลกนี้
มีข้าวบอกกันหยิบลง
จงอย่าให้อะไรมาบดบังแสงที่คุณส่องออกมา
บ้านคนเยอะก็หยิบเป็นสองถุง
ลองเสี่ยงให้ถูกเห็น ในความเป็นตัวของคุณ
เออไม่เป็นไรครับ
ผมเคยพูดหลายครั้งว่าผมอยากให้ผู้คนนั้นบรรลุถึงความฝันความมั่งคั่งและความโด่งดัง
ครับผมแล้วมีบอกเอามาเอาอีกนะ
เพื่อที่พวกเขาจะได้รู้สักทีว่านั่นไม่ใช่ความรู้สึกของความสำเร็จ
หรือว่าจะไปตรงนู้น
เหมือนกับพวกคุณ
เรากลัวคนข้างบนไม่ได้ไง
ผมเคยกังวลนะว่าจะก้าวไปในโลกนี้และทำในสิ่งที่ใหญ่เกินตัว จนถึงตอนที่มีคนที่ฉลาดกว่าผมทำให้ผมเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรที่ใหญ่เกินตัว ตาของเราไม่ได้ใช้แค่ดูอย่างเดียว มันเหมือนโปรเจคเตอร์ เพราะว่ามันจะเล่นเรื่องราวที่สองเป็นคู่ขนานทับเรื่องราวที่เราเห็นอยู่ด้วย และความกลัวคือผู้แต่งเรื่อง และชื่อของเรื่องนี้ก็คือ ผมไม่มีวันพอ ที่ผมเลือกไปแบบนี้ก็เพราะว่า
แบ่งกันต้องแบ่งกัน
จะทำให้ความท้าทายก่อผลประโยชน์ ผมจะได้ทำให้มันมีประสิทธิผลมากที่สุด
ได้หลายคนแล้วแบ่ง
คุณก็คิดสไตล์ของคุณขึ้นมาเอง ความสนุกอยู่ตรงนั้น ชีวิตมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ มันเกิดขึ้นเพราะคุณ คุณจะมีแค่สองทางเลือกเท่านั้น รักหรือกลัว จงเลือกความรักและอย่าให้ความกลัวมาทำให้ตัวคุณต่อต้านหัวใจที่ขี้เล่นของคุณ ทั้งหมดที่จะเหลือจากตัวคุณคือสิ่งที่อยู่ในใจ จิตวิญญาณของผมไม่ได้เต็มไปด้วยขีดจำกัดของร่างกาย ร่างกายของผมเต็มไปด้วยความไร้ขีดจำกัดของจิตวิญญาณ คุณจะผิดหวังเมื่อตอนที่คุณไม่อยากจะผิดหวัง ฉะนั้นคุณควรคว้าโอกาสทำในสิ่งที่คุณรัก ผ่อนคลายและนึกถึงเรื่องดีๆในชีวิต คุณจะจินตนาการเรื่องผีก็ได้ทั้งชีวิตของคุณ กังวลกับเส้นทางในอนาคตที่คุณจะเลือก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ และทางที่เราจะเลือกในวินาทีนี้ มันจะอยู่บนบรรทัดฐานของความรักและความกลัว พวกเราหลายๆ คนเลือกในทางของความกลัวที่ปลอมตัวมาเป็นการปฏิบัติ สิ่งที่พวกเราต้องการจริงๆ มันเลยดูไกลเกินเอื้อมของเราจนเราไม่อาจมีความกล้ามากพอที่จะเอื้อมไป สิ่งที่ผมจะพูดคือ ผมพิสูจน์แล้ว ว่าคุณสามารถเอื้อมถึงมันได้ จิม แคร์รี ขอบคุณวิดีโอจาก Absolute Motivation ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ให้กำลังใจแบบนี้จาก Spark Mind นะครับ
ขอบคุณ
และจำไว้นะครับ Spark Mind ประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นได้ที่ตัวคุณ